สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมและเราอยู่ในเกม Garena Free Fire เราจะมาสุ่มชุดดำใหม่คอเต่า ซึ่งมีของเยอะมากจะคุ้มแค่ไหนไปดูครับโอเคนี่เลยนะครับผมเสื้อคอเต่าคลาสสิกนะครับผมแล้วก็พร้อมกับลายใหม่นะครับผมทุกคนนี่ทุกคนเห็นปะมันมีลายใหม่เข้ามามีของผู้หญิงด้วยนะผมแล้วก็ของผู้ชายใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับผมเยอะมากและมันเป็นเซตใหม่ ซึ่งผมมองว่าโคตรเฟี้ยวโคตรจ้าบรองเท้าโคตรสวยกางเกงโคตรสวยครับน้องๆสามารถลองใส่ดูได้ลองแต่งตัวได้เช่นเฮ้ยเราอยากจะได้เซตไหนนะผมกดมาที่แลกเปลี่ยนของมันเนาะเข้ามาเนี่ยเราลองเลยรองเท้ากางเกงแว่นตาถ้าแว่นตาปุ๊บเนี่ยผ้าปิดปากเราจะเอาออกไปโอ้โหไม่เอาผมอยากได้ผ้าปิดปากใส่ไว้ ใส่ผ้าคลุมหัว แล้วก็เสื้อมุดเสื้อตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับรองเท้ากางเกง ดูดิโคตรเท่เลยอ่ะ ดูดิว่าเราจะหมดกี่เพชรนะครับผมเดี๋ยวพี่กล้าลองให้ผมทุกคนตอนนี้เรามีโทเค็นคือทุกๆการทุกๆ30 ครั้งที่เราสุ่มเนี่ยมันจะได้ของถาวรแน่นอน1ชิ้นนะผมแต่ได้ของซ้ำเนี่ยเราสามารถนำโทเค็นไปแลกชิ้นอื่นได้ซึ่งเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูนะ หมดเท่าไหร่ลองดูกัน โอ้เสื้อ24ชั่วโมง โอ้โห มันมี24ชั่วโมงด้วยว่ะคนดูสวยและตูจะหมดกี่เพชรวะเนี่ยถ้าจะเหมาทั้งกระดาน ง่ายๆผมต้องการแค่ตัวนี้ก่อนนะลองตัวนี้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 4ชิ้นนี้ก่อนเฮ้ย5ชิ้นดิ5ชิ้นนี้ก่อนผมทุกคนนะแต่เดี๋ยวก็หมดอยู่ดีอะพูดไปพูดมา โอ้โห เคมปีปะเนี่ย อม สุ่มมานานไม่มีถาวรสักชิ้นเลยกดหน้านี้ไว้ สวยแล้วกู นี่มันราชาเกลือนี่หว่า โอ้ GM ใส่ของมาปะเนี่ย ทุกๆ30 ครั้ง นี่เรากี่ครั้งแล้วอะ20แล้ว โอ้ยได้แล้ว1ชิ้นว่ะ อ๋อพอได้ปุ๊บมันจะ reset เลยได้ปุ๊บ reset เลยผมทุกคนนะ เอาทีดิปุ๊บปุ๊บ1 3 4 5โอเค โอ้โหเราได้มา3โทเค็นแล้วนะครับผมเราได้ของซ้ำมาด้วยไง อุ้ยเสื้อมาแวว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  เสื้อมาแล้วจ้าผมทุกคนตัวนี้ที่เราต้องการเหมือนกันไอ้สีขาวนี่ก็สวยนะขาวดำตรงเนี้ยสวยกว่านั่นนะ เอาอีกเอาอีก ดูไปก่อนนะครับ แว่นตามาแววแววแววมันใช้โทเค็นแรกเท่าไหร่นะดูแป๊บมันใช้2โทเค็นโอ้ชุดดำนี่ใช้3นะครับผมทุกคนแสดงว่าแม่งอันนั้นแรสุดแล้วแหละ ดูไปก่อน โอ้โห อาจจะมองว่ามันไม่เยอะ 4โทเค็นแล้วได้ของซ้ำมาผมทุกคน การันตีแหละ30 ครั้งอะได้แน่ๆ ได้เสื้อซ้ำ5โทเค็นแล้ว ได้สีขาวมาเหลือกี่ชิ้นที่เราไม่ได้เนี่ย1 2 3 4 5โอ้โหตั้ง5ชิ้นแน่ เยอะจัง โอ้โหสุ่มกันเหนื่อยคนสุ่ม มาอีกหนึ่งเหลือแค่4เหลือแค่4ตอนนี้เราแลกได้แค่2ยังไม่พอครับโทเค็นมันต้องขาดโทเค็นอีก4ครับ เป็นไร ดู กางเกงมาแล้วเท่าว่าตอนนี้เรา โอ้ยังไม่ได้เสื้อผู้หญิงนี่ว่า3 2อีก9โทเค็นนะผมทุกคนสุ่มต่อครับ ดูที่มันจะออกอะไรมา เสื้อผู้หญิงครับเท่าว่าเราขาดอีก7โทเค็นครับอีกรอบหนึ่งได้แล้วอีกรอบหนึ่งอ่ะคืออีกรอบหนึ่งได้ชัวร์แล้ว อ้าว เราได้6โทเค็น6โทเค็นยังไม่พอสินะ เราใช้ตั้ง7โอเคอีกรอบหนึ่งคนดู โอ้ย ท้อจังวะ7โทเค็นแล้วผมทุกคนสุ่มเพลินไปหน่อย ผมไม่ไปสุ่มหาแล้วผมคิดว่าถ้าน้องๆคาดหวังจะเอาเสื้อตัวนี้แบบการสุ่มจริงๆอ่ะยากเราไปแลกโทเค็นเอาง่ายกว่าไอ้3ชิ้นเนี้ยออกยากกว่า แลกเลยครับผมทุกคน นี่ว้าวมาแล้ว ห้องดีน้องบ่าวสวมใส่ไว้ก่อนเลยครับผมเดี๋ยวหาไม่เจอ แล้วก็เราแลกหมวกครับผมทุกคนสวมใส่เลยหมวกอ้อ สวมใส่ รองเท้าครับสวมใส่ โอ้หล่อจัดหล่อจัดหล่อจัด เดี๋ยวนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาสรุปเพชรให้ทุกคนดูก่อนนะครับไม่ได้อะไรครับของยังไม่เปิดเลยสรุปเป็นไงผมทุกคนเทปะเทจัดเอาเรื่องจัดครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเกมมันดีกว่านะครับผมทุกคนไปใส่แอคโชว์เลยผมทุกคน หล่อจริงแล้วแบบใส่ผ้าปิดปากอันเนี้ยมันจะดูดำดูเท่อีกแล้วตาแดงผมทุกคนดูดิ โอ้อย่างจับมาแล้วครับผมนะชุดหล่อๆของเราโอ้โหโคตรเท่คือผมเป็นคนชอบชุดแบบ clean ๆสะอาดๆแบบธรรมดาไม่ใช่แบบเวอร์วังมนุษย์ต่างดาวอ่ะมันเลยถูกใจผมทุกคนนะเดี๋ยวลงมาไล่แอคเลยดีกว่าครับโอ้โหน่าจะเยอะมากเมืองนี้ครับ มันต้องมีสักคนเหรอวะเจอเราอะ ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรไม่รู้ฮะลงเอาไปก่อนนะ อ้าวซวยแล้วอ้าวซวยแล้วเอาเฮ้ยยิงคนอื่นบ้างดิเฮ้ยหนูอ้าวกูตาย คือเล็งปืนไม่ได้ปืนสักกระบอก เอาใหม่ครับโอ้โหปืนคิงฟิชเชอร์ ถามจริงมาทำปลื้อ ใครอยากได้เองไว้หนู นี่มันต้องเวกเตอร์อย่างนี้สิ เราเล่นประชิดเลยผมทุกคนนะเข้านัวเขาคุกข้างในครับ เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย มันมีโทก้อนผมทุกคนเกือบเอาผมแตก วิ่งเข้ามาไม่ทันเปลี่ยน skin ปืน โอ้ย นี่ก็ตั้งไว้เนาะ เอ็งตั้งไว้ล่อใครอ่ะเอ็งตั้งไว้หลอกพี่เหรอ เกือบไปแล้ว มาดิมาดิมาดิน้อง
Double kill.
อ๋อดีเอาดิเอาดิเอาดิพี่ไม่ได้
Triple kill.
act นะพี่ไม่ได้ act นะ แต่พี่มันเอาเรื่องไงน้องเรามันต้นเกมไง ต้องโผล่มาแล้วโอ้โห แล้วโดนมาซะด้วยผมทุกคนนะเห็นกันทั้ง map ค่อยๆหายปืนเลยเอาไอ้วอลก่อนนะครับผมทุกคน มากระสุนมา ปืนนี้เราก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับไอ AC80 นี่แต่จะพยายามเล่นให้ก่อน โอ้โหเกลือทั้งนั้น ไล่หาเลยมีคนอีกหรือเปล่าครับลื้อเลย จะมีตัวข้างในอีกนะ มาดิ
Quadra kill.
ยืนอยู่สบายเลยนะเองนี่หนู โอ้โห เฮ้ยเอาว่ะจัดลูกซองนี้ดีกว่า มีของครับเก็บให้หมดครับ หมดแล้วเหรอวะพวกเองอ่ะเมื่อกี้ยังเฟี้ยวฟ้าวแล้วยิงพี่กันอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามีคนจอดนะผมทุกคนไปโชว์ไปโชว์ของไปโชว์ของ เอาดีหนู โอ้โหพุ่งพุ่งอย่างแรงพุ่งอย่างแรงนี่พี่บ้าว พี่บ้าวพุ่งอย่างแรงนี่พี่ ผมวิ่งไปแล้วฮะ เขามายิงกับเราว่ะ โอ้โหปืนหรืออะไรวะเนี่ยเบาเบา ปืนอะไรอ่ะของไอ้หนูเขาอ่ะ โอ้ตายอย่างนี้กล้าตาย โอ้อุ๊ยตายมาว่ะ โอ้โหยิงเข้าดอกละ8กูถอยก่อนเลยปืนที่อะไรเนี่ย ปืนเรานี่มันปืนปลอมจริงผมทุกคนนะ เอาตรงนะกลับไปหยิบ AC เหมือนเดิมเหมือนกัน อุ้ย อุ้ย
Dominating.
มันยืนอยู่อะไรอะหนู ฝั่งหนูก็จะชาร์จเราอย่างเดียวเลยอะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วพี่เอา AC เหมือนเดิมดีกว่า พาราฟิลยิงเขาแทบไม่เข้าเลยฮะยิงดอกละ9เอาเป็นว่าเราไม่รีบร้อนดีกว่าหาปืนดีๆก่อน มันเริ่มใช้ไม่ค่อยได้แล้วกับคนเกาะหนาๆแล้ว เฮ้ยด้านหน้ามีตัวด้านหน้ามีตัวอยู่ด้านล่างครับ โอ้ยถ้าเป็น M60 นั้นลวดเดียวอะผมทุกคนนะผมไม่ลวดเลยอะ โอ้โห โอ้โหไปปืนเขาแรงแรงอุ้ยอุ้ยอ้าว กูโดนอะไรวะเนี่ย โอ้สภาพปืนตัวเอง เอาแล้วเขามาแล้วเขาฆ่าตัวตายด้วยเฮ้ยเขามาเพื่อฆ่าเราคนเดียวเลยแล้วหน้าผมทุกคน โหนี่เราโดนไล่ฆ่าแล้วผมทุกคนอย่างเงี้ยโอเคผมแล้วก็ขำๆกันไปนะผมคลิปนี้ก็เราก็รีวิวให้แล้วนะผมอาจจะไม่ต้องได้แชมป์อะไรมากนะผมเพราะว่าพี่ก้ารีบอัปเดตลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะผมว่าเฮ้ยการสุ่มรอบนี้เราหมดเท่าไหร่นะผมและเสื้อชุดเนี้ยมันเท่มากผมมันสวยจริงผมว่าผมชอบจริงๆนะเดี๋ยวผมจะเห็นผมใส่ชุดนี้บ่อยๆแล้วนะผมมาเป็นแก๊งเดียวกันได้แล้วเอามาใส่กันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวนี้ผมขอตัวไปตัดคลิปก่อนนะผมแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปรอ stream ต่อนะครับผมทุกคนวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ